Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday
Happy birthday to you ขอให้สุขภาพแข็งแรง เป็นเด็กดี
เป่าเลยอู้
โอ้
มารักมารัก โอ้รักนะ เดี๋ยวมาให้ตังค์เดี๋ยวก่อนแม่ป๊อปจะถ่ายหน่อยยังไม่ได้ของฝันหลานเลย
เออ
เออ หลานอุตส่าห์ทวง
โอ้โห
ใช่เอามีเทียน
ไหนไหนไหน
อ้าวเร็ว เร็วอ่าเร็วเร็วเร็วหวัดดีมากก่อนหวัดดีอ่าเฮียถ่ายรูปยังอ่ะแปะถ่ายรูปเร็วอืมอืมขอให้โตเร็วๆนะ ต่อไปนี้ไม่ดื้อแล้วนะ เป็นเด็กดีแล้วนะลูกเนอะโตขึ้นมาอีกปีหนึ่งแล้วรู้ป่ะ โตมาอีกปีแล้วอ้าวให้หลิงหลิงหลิงเจินจุดหน่อย
อ่าหลิงเจินให้หลิงเจินเป่าได้แล้วนะเพราะว่าหนูเป่าไปแล้ว
ได้นะ อ่า
อ่าหลิงเจินเป่าตรงนี้
อ่าเร็ว
ตรงนี้ด้วยกันใกล้อาเจ้
เออ ได้เจ้อ่ะเร็วอ้าวเร็ว Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday ไม่เต้นเลยวันนั้นยังเต้นใหญ่เลยวันนั้นลงอ่ะ
Happy birthday
Happy birthday to you you you
อุ๊ยไม่ดับ แรงหน่อยแรงหน่อย
you you
อ่ะเจ๊เจ๊ช่วย เจ๊ช่วยอ่ะเจ๊ช่วย เจ๊ช่วย
ช่วยกันเร็วเออเอาโอ้อาโอ้เอา
อ่ะ
ตัด
โอเคแล้วสองคนได้เป่า
ตัดแล้ว
ไปเก็บดีกว่า
เอาตังค์ไปเก็บก่อนนะอ่ะไปเก็บก่อนแล้วมาตัด
โอ้โห